บรรพชนเมื่อ 1,000 ปีที่ผ่านมา มีเจตนาสร้างมหานครเมืองโบราณหนองหานหลวง ให้อยู่ติดกับแหล่งน้ำขนาดใหญ่ มีการออกแบบผังเมืองเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม สร้างคูน้ำคันดินล้อมรอบ2ชั้นเพื่อป้องกันภัยจากข้าศึกศัตรู นอกจากนี้เมืองโบราณแห่งนี้ ยังถูกสร้างให้สอดคล้องกับปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ ในว่าเพื่อความอุดมสมบูรณ์และความสงบร่มเย็น ในทุกๆเดือนเมื่อถึงวันขึ้น 14 ค่ำพระอาทิตย์และดวงจันทร์จะขึ้นบนขอบฟ้าในระนาบเดียวกัน หนองหานจะเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าทะเลสาบสุริยันจันทรา หรือปรากฏการณ์ซันมูนเล็ก ปรากฏการณ์นี้คืออะไรมีความสำคัญอย่างไร ติดตามไปพร้อมกันครับ
สวัสดีครับผมสันสนธิบุญโยธยานประธานชมรมอารยธรรมสกลนคร วันนี้มาถ่ายทำในรายการลุยผ่านเลนในหัวเรื่องทะเลสาบสุริยันจันทราครับ ตรงนี้เรายืนอยู่ที่ปลายสุดของ คูเมืองโบราณในยุคเมื่อพันปีที่แล้วแต่ทุกวันนี้ประชาชนชาวสกลนครเขาเรียกตรงนี้ว่าคูสุดทำไมถึงเรียกว่าคูสุดก็เนื่องจากว่าถ้าเราดูภาพถ่ายทางอากาศในปี 2489 ครับก็จะเห็นว่าตัวเมืองสกลนครเนี่ยมีคูเมืองเนี่ยล้อมรอบเป็น4ด้านแล้วคูเมืองนั้นเนี่ยเป็นคู่ครับไม่ใช่อันเดียว ตีคู่กันล้อมรอบ ตรงนี้ที่เรายืนเนี่ย วัดระยะทางได้ประมาณ 1,600 เมตรแล้วก็ถ้าเลี้ยวไปทางทิศตะวันตกครับ ก็จะไปอีกประมาณ 1,500 กว่าเมตร แล้วก็เลี้ยวไปทางทิศใต้แล้วก็กลับมาตรงนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมเกือบจะจัตุรัสครับ คราวนี้มาถึงเรื่องของปรากฏการณ์สุริยันจันทราคืออะไร ปรากฏการณ์นี้เนี่ยจะเกิดทุกๆเดือนครับถ้ามีทะเลสาบ ขนาดใหญ่ เราจะเรียกว่า ทะเลสาบสุริยันจันทรา ซึ่งคนไทยจำนวนไม่น้อยครับ จะต้องซื้อตั๋วเครื่องบินซื้อรายการทัวร์เนี่ยไปที่ต่างประเทศ ก็จะเพื่อจะอะไรครับเพื่อที่จะไปรับพลังสุริยันจันทรา สกลนครก็มีทะเลสาบขนาดใหญ่ครับนี่คือหนองหาน เดี๋ยววันนี้ ดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์จะอยู่ในระนาบเดียวกัน ดวงอาทิตย์จะตกครับด้วยมุม 17 องศา ดวงอาทิตย์จะเริ่มทิ้งตัวลงอีกประมาณสัก 20 กว่านาทีครับ ก็จะตกอยู่แถวๆนั้นแล้วก็ พระจันทร์เต็มดวง ขึ้น 14 ค่ำครับก็จะขึ้นแถวๆเกาะดอนสวรรค์ แล้วเมื่อถึงจุดนั้นเนี่ย ดวงอาทิตย์กับ พระจันทร์เต็มดวงจะอยู่ในระนาบเดียวกันเราจึงเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าทะเลสาบสุริยันจันทราครับ เราเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าสุริยันจันทรา คนจีนเมื่อครั้งโบราณครับมีคำว่าความสมดุลของธรรมชาติ ใช้ชื่อว่าหยินและหยางหยินและหยางนั้นเป็นตัวแทน ของดวงจันทร์ครับหยินหยางนั้นเป็นตัวแทนของดวงอาทิตย์ก็คือความร้อนและนี่คือความเย็นหรือความ เรียกว่าสะท้อนความเย็นและเยือก ทั้งสองอันเนี่ยเป็นความสมดุลของธรรมชาติ ซึ่งมนุษย์ตั้งแต่ครั้งโบราณ ใช้วิธีนี้ในการมารับพลัง สุริยัน และจันทรา ท่านจะเห็นภาพมันสวยงามครับว่านี่คือทะเลสาบสุริยันจันทราก็คือดวงอาทิตย์สะท้อนอยู่ในน้ำ ดวงจันทร์ ก็สะท้อนอยู่ในน้ำแต่เผอิญตรงนี้อาจจะมีสาหร่ายเยอะนิดหน่อย ยังไงก็ตามครับภาพนี้เป็นภาพที่สวยงามแล้วก็จะเกิดขึ้นทุกๆเดือน ตรงนี้เป็นคูสุด ที่เป็นปลายสุดของคูเมืองโบราณ สร้างขึ้นเมื่อพันกว่าปีที่แล้วครับ ความยาวนั้นประมาณ 1.6 กิโลเมตร จริงๆแล้วมันไม่ได้สุดตรงนี้นะ ยังเลี้ยวกลับไปทางทิศตะวันตกครับประมาณ 1,500 กิโลเมตรแล้วก็เลี้ยวกลับมุมฉากไปทางทิศใต้แล้วก็มาประกบกับตรงต้นทางนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยม 1,500 เมตรคูณ 1,600 เมตร ปรากฏการณ์สุริยันจันทราจะเกิดขึ้นทุกๆเดือนประมาณขึ้น 14 ค่ำและขึ้น 15 ค่ำนี่คือความลงตัวระหว่างวิทยาศาสตร์และศาสตร์แห่งความเชื่อครับ